ถ้าประเทศไทยจะกลับมาสู่จอเรดาร์ของการทูตโลกปีหน้า 2565 จะเป็นปีสำคัญอย่างยิ่งครับ เราจะเป็นประธานเจ้าภาพการจัดประชุมสุดยอด APEC และนั่นแหละครับจะเป็นจังหวะที่ประเทศไทยจะต้องแสดงให้ทั้งโลกเห็นว่าเรานั้นสามารถจะเป็นศูนย์กลางแห่งการพูดจาต่อรองปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และเราต้องพยายามทุกวิถีทางที่จะเชิญผู้นำระดับโลกมาที่กรุงเทพให้ได้ เป็นจังหวะโควิดน่าจะเริ่มผ่อนคลายถ้าเราบริหารได้ดี เป็นจังหวะการเมืองระหว่างประเทศยักษ์ใหญ่สหรัฐ จีน ยุโรป และอินโดแปซิฟิกที่จะเข้าสู่จังหวะที่จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญ ฉะนั้นผมเสนอว่ากระทรวงต่างประเทศไทย รัฐบาลไทย ทุกกระทรวงทบวงกรมจะต้องหาทางเชิญประธานาธิบดีโจไบเดนมาประชุม APEC เชิญประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาประชุม APEC ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย นายกรัฐมนตรีอินเดีย ญี่ปุ่นคนใหม่ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ และแน่นอนครับ พันธมิตรของเราในอาเซียน จะต้องมาแสดงถึงความพร้อมเพรียงของโลกใหม่ที่จะต้องจับมือกันทางด้านโควิด ต้องเตรียมการสู้กับ pandemic หรือโรคระบาดระดับโลกครั้งต่อไป ต้องมาพูดถึงเรื่อง climate change สภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง น้ำท่วมในไทยขณะนี้ ฝนแล้งที่เราเผชิญอยู่หนักหน่วงขึ้นทุกปีนั้น คือสัญญาณเตือนภัยว่าสภาพแวดล้อมโลกร้อนกำลังเป็นภัยรุนแรง และบรรดาผู้นำโลกทั้งหลายแหล่มีประเด็นที่ต้องถก เพื่อจะหาทางออกร่วมกันโควิด เรื่องของ climate change รวมไปถึงการที่จะต้องหากฎกติกาเพื่อไม่ให้การเผชิญหน้าของมหาอำนาจอย่างสหรัฐและจีนที่กำลังร้อนแรงขึ้นทุกทีนั้น จะไปถึงจุดที่จะทำให้เกิดความร้อนแรงตึงเครียดรอบใหม่ในเวทีระหว่างประเทศ ประเทศไทยเราไม่ใช่เป็นประเทศเล็ก ไม่ใช่ประเทศใหญ่ แต่ประเทศไทยเรานั้นเป็นประเทศที่น่าจะมีประวัติทางการทูตและบทบาทระหว่างประเทศที่สามารถเชื่อม สามารถสร้างความสัมพันธ์ สามารถเป็นสะพาน และสามารถแสดงให้ภูมิภาคนี้และประชาคมโลกเห็นว่า จังหวะนี้ประเทศไทยต้องการกลับมามีบทบาท ที่มีความหมายต่อการทูตความมั่นคงและเศรษฐกิจ ดังนั้นผมคิดว่าเราต้องมี แผนการยุทธศาสตร์สำหรับปีใหม่ ที่จะต้องให้ประเทศไทยกลับมาสู่ความเป็นศูนย์กลางแห่งสมานฉันท์เป็นเวทีของการพูดจา ไม่ว่าปีหน้าการเมืองของเราในประเทศจะสับสนวุ่นวายอย่างไร ไม่ว่าปีหน้าเราจะสามารถควบคุมสถานการณ์โควิดได้มากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าเราจะเป็นเจ้าภาพที่ทำให้ทั้งโลกต้องพูดถึงประเทศไทย เราต้องบริหารวิกฤตภายในของเราให้อยู่ในระดับที่ควบคุมได้ เพื่อเราจะได้มีบทบาทนานาชาติที่ประเทศไทยเราจะกลับมาสู่เวทีอย่างโดดเด่น ต้องประกาศให้ทั้งโลกได้เห็นว่า Thailand is back ครับ